สวัสดีค่ะ แม่สมศรีเข้าครัวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ มาทำข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มหมูสับนะคะ นี่ข้าวที่เราต้มไว้ ข้าวที่เราหุงไว้ แบบนี้นะคะ ตักใส่หม้อก็จะเอาไปต้มอีกทีให้ข้าวแตก แตกเมล็ด แล้วก็จะมาสับหมู หมูเนื้อหมูสเต็กอย่างดีที่เราใช้ เราจะสับเอง เราไม่ใช้เนื้อหมูที่เขาสับมา เพราะว่ารสชาติจะต่างกันค่ะ อ่า จะมีรากผักชีนะคะ ข้าวในหม้อนี้จะมีรากผักชี แล้วก็กระเทียมเกลือนิดหน่อย ใส่น้ำร้อนลงไปต้มค่ะ ต้มให้ข้าวแตกมัน เราก็จะมาสับหมู สับหมูผัดหมูก่อน เราถึงจะใส่ลงไปในหม้อข้าวต้มที่เราได้ต้มให้แตกมันไว้ ให้แตกเมล็ดไว้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เนื้อหมูอย่างดี This is I'm going to make uh, breakfast, Thai breakfast with the rice. It it look like rice pudding but with pork. Yeah, very yummy in the morning. Yes, the garlic, fried garlic and fried pork. After that, put in the rice pudding what we already boil. มาค่ะเพื่อนๆค่ะต่อไปแม่สมศรีก็จะสับหมู เป็นเนื้อหมูสเต็กที่ <coughs> ซื้อมาเอามาสับเองนะคะ นี่ แพ็คนี้ประมาณครึ่งกิโล สับไปเลยค่ะ สับเนื้อหมูจนเอ็นขึ้น สับเสร็จเรียบร้อย แม่สมศรีก็จะเอาไปผัด อ่า เอาไปลวน สุกพอประมาณก่อนที่เราจะใส่ในหม้อข้าวต้มตามไปดูกันค่ะ ชีวิตวันหยุดก็จะอยู่แต่กับหน้าเตาหน้าครัว ก่อนที่เราจะใส่กระเทียมตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ทุกคนก็รู้เนาะเราก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดกระเทียมพอหอม เราก็จะใส่หมูสับแม่สมศรีเคล็ดลับพิเศษก็คือ บ้านนี้เวลาเราผัดหมูจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วย เพราะว่าเด็กๆจะชอบข้าวต้มที่เป็นออกสีน้ำตาลนิดๆค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นเป็นสูตรที่แบบว่าอร่อยมาก ลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆค่ะ เราผัดหมูก่อน ก่อนที่เราจะใส่ลงไปในหม้อข้าวต้มที่เราได้ต้มไว้นะคะ ก็คือหมูที่แม่สมศรีผัด แม่สมศรีซื้อเนื้อหมูมาสับเอง เพราะว่าเคยใช้เนื้อหมูที่เขาสับมาให้ที่เขาบดละเอียดมาให้รสชาติจะต่างกันค่ะ รสชาติจะไม่ได้ค่ะ เคยใช้แล้วพ่อใหญ่บอกว่าทำไมวันนี้ข้าวต้มเป็นแบบหมูทำไมเป็นแบบนี้ ก็เลยต้องมาใช้สูตรเดิม ซื้อเนื้อหมูสเต็กมาสับเองก็จะเอ็นขึ้นนิดนิดนิดนึงแต่ว่าอร่อยค่ะใส่ใจลงไปด้วยอร่อยแน่นอนระหว่างที่เรารอกระเทียม หอมเดี๋ยวมาตามตามมาดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่หน้าเตาค่ะนี่นะคะกระเทียม แบบผัดให้หอมๆเลยนะคะก่อนที่เราจะใส่หมูเนื้อหมูสับที่เราสับไว้กระเทียมหอมแล้วจะใส่เนื้อหมูสับค่ะก็จะอยู่ในช่วงทำเองถ่ายเองลงมือเองแบบนี้กล้องอาจจะสั่นนิดนึงขออนุญาตผัดหมูนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตวันหยุดตอนนี้ผัดหมูไปเรียบร้อยก็จะเอาเนื้อหมูที่เราผัด เราก็เติมผงปรุงรสซอสหอยซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวเกลือเล็กน้อยพริกไทยเล็กน้อยใส่ในไปลงไปในหมูที่เราผัดและอีกอย่างก็คืออย่าลืมซีอิ๊วดำค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นเคล็ดลับที่พ่อใหญ่บ้านนี้และเด็กๆชอบมากผัดเสร็จเรียบร้อยเนื้อหมูก็จะเปลี่ยนสีนะคะเพื่อนๆค่ะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลก่อนที่เราจะเทลงไปในหม้อข้าวต้มของเราค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดหมูให้สุกพอประมาณแล้วก็จะเทใส่ลงไปในหม้อข้าวต้มที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็มีลูกมือนะคะลูกมือก็ต้องไปทำงานทำงานก่อนทำงานนอกบ้านก่อนถึงจะได้กินข้าวต้มมื้อเช้านะคะ อ่าแม่สมศรีเอาหมูใส่ลงไปหมูที่เราผัด ใส่ลงไปในหม้อนะคะเพื่อนๆค่ะหม้อข้าวต้มที่เรา ได้ต้มไว้นะคะ ทำสองหม้อนะคะวันนี้ก็ หนึ่งหม้อสองคนทำสองหม้อก็สี่คนพอดีค่ะหม้อละสองคน แม่สมศรีก็จะเสิร์ฟโรยหน้าด้วยผักชีค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นเมนูง่ายๆมื้อเช้า แบบเร่งรีบทำเสร็จง่ายๆภายใน ห้านาทีค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆจะเห็นข้าวต้มนะคะที่แม่สมศรีทำไว้นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะรอสักแป๊บหนึ่งให้แบบว่าเนื้อหมูกับข้าวเข้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะจะโรยหน้าด้วยผักชีค่ะมาทานด้วยกันค่ะหอมมากค่ะหอมมาก เราก็มาอยู่ในช่วงที่เราตักเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำเสร็จเร็วมากเมนูง่ายๆที่ฝรั่งน้อยบ้านนี้ชอบมากเพื่อนๆก็จะเห็นควันขึ้นนะคะโรยหน้าด้วยผักชี และเราเติมพริกไทยเล็กน้อยอยู่ที่ว่าใครชอบไม่ชอบนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วน่าทานไหมคะเพื่อนๆคะมาทานด้วยกันนะคะเมนูง่ายๆข้าวต้มหมูสับในวันนี้ค่ะ Here you go, it's ready now. Look, it's so yummy. My breakfast is made from rice and pork. Here you go, serving you now. Thanks for watching everyone. Come to enjoy with us.